สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสจะมาตกแต่งสมุดนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะใช้เป็นสมุดจดเลคเชอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ในการตกแต่งสมุดของเบสน่ะมีไม่เยอะเลยนะคะ ก็เท่าที่เห็นตรงหน้าเลย อุปกรณ์นะคะก็จะมีตัวสมุดนะคะ สมุดที่เบสมีเนี่ยเบสก็จะเลือกมา2ลายด้วยกัน ก็จะเป็นตัว Mymelody นะคะตัวนี้ กับตัว Hello Kitty นะคะอีกตัวหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่เบสจะใช้ตกแต่งอีกนะคะ ก็จะมีกระดาษโน้ต คือเบสเลือกเป็นคอลเลกชันนี้เพราะว่าเขามีสีสีนะคะ พร้อมที่เบสจะติดลงสมุดได้ทันทีนะคะ ก็จะเลือกเป็น2ลายด้วยกัน จะมีลาย Hello Kitty และ Mymelody นะคะ ต่อไปค่ะการตกแต่งสำคัญมากๆเลยก็จะมีตัว Maskingtape Papertape นะคะ หรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่าเทปตกแต่งนั่นเองค่ะ เบสก็จะใช้เป็นลาย Sanrio ให้เข้ากับธีมของสมุดของเบสนะคะ แล้วก็จะมีตัวกาวสองหน้านะคะ เบสมีแบบเทปก็ใช้แบบเทป แต่ถ้าน้องๆไม่มีเนี่ยจะใช้เป็นแบบม้วนก็ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวกรรไกรค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะ เบสเลือกจากตัวคิตตี้มาก่อนละกันเนาะ ก็สำหรับสไตล์ของเบสเนี่ยการตกแต่งสมุดนะคะ เบสจะนำตัว Papertape นะคะ จากตรงนี้เนี่ยเอาให้เข้ากับธีมอย่างเช่นถ้าเป็น Hello Kitty นะคะ เบสก็จะเลือกตัว Papertape ที่เป็น Hello Kitty มานะคะ ตอนนี้เนี่ยเบสยังมีไม่เยอะนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งจะเริ่มซื้อ ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หาลาย Hello Kitty เลย เป็นตัวนี้นะคะ 2ตัวนี้ก็จะเป็น Hello Kitty เนอะ เบสก็จะทำการติด Papertape นะคะ ลงตรงทางด้านล่างแล้วก็ด้านบนของสมุดโน้ตค่ะ ด้านบนนะคะ เบสเลือกเป็นลายหัวใจละกันเนาะ พอดีมี2ลายนะคะ ก็เลยแบบไม่สามารถเลือกอะไรได้มากมายนะ ก็ติดไปเลยนะคะ ได้ข้างบนกับข้างล่างแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งในส่วนตรงนี้บ้างนะคะ ซึ่งเบสก็จะเลือกตัวกระดาษโน้ตนะคะ Hello Kitty ตัวนี้มาค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสีสีมาให้หนึ่งด้านนะคะ เหมาะกับการตกแต่งมากๆเลย ตัวนี้นะคะก็เลือกลายเลยนะคะ ว่าจะเอาลายไหนดี เบสชอบลายนี้นะคะ ก็ฉีกออกมาเลย แล้วก็กะนะคะว่าจะวางตรงไหน เบสว่าจะวางตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงที่เขียนชื่อค่ะ นี่นะคะเล่มแรกเบสก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะ มีข้างบน มีบ้าน แล้วก็มีข้างล่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเบสจะไปเขียนชื่อเขียนวิชาอะไรแบบนี้เนาะ ก็มาตกแต่งให้ดูเพียงเท่านี้นะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำเล่ม Mymelody กันบ้างค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกตัว Papertape กันก่อนเลย สำหรับ Mymelody เนี่ยเบสมีหลายอันนะคะ Papertape ก็สามารถเลือกได้ตามใจ ซึ่งเบสจะชอบตัวนี้นะคะ สีชมพูเป็นวิงวิงแบบนี้นะ แล้วก็ข้างบนนะคะ เบสขอเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่านะคะ อันเล็ก เริ่มจากอันล่างก่อนเลยนะคะ ต่อไปเป็นทางด้านบนค่ะ ต่อไปเป็นการเลือกกระดาษรูปบ้านนะคะ ก็เลือกลายเลยนะคะ เบสจะเลือกเป็นลายสีฟ้าแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะติดลงไปตรง นี้นะคะ วัดให้อย่าบังข้างล่างอย่าบังข้างบนมากเกินไปนะ ตรงนี้เบสแอบทำตัวกาวตรงนี้เลอะไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องแก้ไขเบสก็เลยหยิบตัว Post-it Mymelody นะคะ มาติดแทนเนาะจะได้แบบว่าบังส่วนที่มันแบบเหนียวๆไปนะคะ ก็ลองดูไม่แน่ใจว่าจะได้ไหม นี่ ก็ได้พอดีเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสมุดที่เบสตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปเป็นสมุดเลคเชอร์ของเบสนะคะ นอกจากที่ว่าสมุดที่น่ารักอยู่แล้วเนี่ย เราจะทำให้มันน่ารักยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปของเบสนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ